เบิ่งดูตัวหนังสืองามอยู่บ่ ขี้ร้ายอ่านว่าได้ไรอ่านให้ฟังดูภาษาลาวนะอ่านดูเบิ่ง
หวัง หวง
นี่คืออวงอวงคือกัน
หวง
จะซื้อในใดก็
ถือตากล่อง
แต่ถูกซื้อในใดสนาเว้านะ ฮะ
โต
โกง โตง
โต
ซื้อในใดก็
โต
โตงสบายดีผมพอกับสองสาวหงคือเก่าเด้อมานี่ ดุยดุยนะหัวอีกแล้ว ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามให้สาวหงหน่อยเด้อ หืม เดี๋ยวสิพาเลาะตลาดเด้อเบิ่งแนวกินแลงมื้อนี้ อย่าดื้ออย่าดื้อ จักหน้อยสิให้พี่บ้ามาจับเอาเอ้ยตำรวจบ่เอาตำรวจเนาะ ตำรวจบ่ ตำรวจจับบ่
เพียง
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เพิ่นว่า
ขายเกลือมาเลาะถ่ายออกบ่
มาหล่อถ่ายคลิปนั่งไปนั่งมาเล็กน้อยก็ฮ้องก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เต็มอยู่ในห้านนะ
ขายเนาะ
อืม
ขายแต่ละ
เด็กน้อย หาหกคนพู้นในหั้นนะ ป้าคนหลายเลยเนาะทางนั้นนะ
เขาหากับมา
อืม
สาวงามจะเป้าไม่ได้ขาย
คนหลายเลย โทษ ป้าทางนั้นหุมคักหุมแน่
ปลาปลาแกงปลาค่ะ เดี๋ยวสิขายบ่ได้ ขายคนได้อยากขับรถได้
บ่ค่อยอยากเข้าปานใดเจ้าก็สู้ซัง <laughs>
อยากขับ ขายขายดีนะ
เอิ้นเอาเลยได้บักหลายๆนะ ฮะ ของไผ
เขาจะมาถามเจ้า
บ่เราบ่มีใด
แบบสิ่งเต็มถ้วย
อืมเห็ดขาวก็มี ขายดีผะลึกผะโล คนก็มาหลายหลาย สาลีต้ม
จะมาหาซื้อ ห้านแค่
ลมแท้ลมว่า ทั้งหนาวทั้งลมเนาะ
ดีหมดเลย
ถ่ายเอาแม่ค้า
ปลายังมาใกล้เลย อันนั้นที่ไปหยอดปลาปลาตัวนี้ ปลาปลาปลาทำไมเด้อปลาเด้อ มาเด้อ
ปลานี่เขาเจ้าเฮ็ดปั่นไว้ เขียดน้อยก็มีเด้อ ถุงเท่าใด
ของสิบห้า
ถุงสิบห้าพัน
สองของเช้าหา
สองถุงซาวห้า ถุงละสิบห้า เขียดน้อย
โลห้าสิบ เย็นสามสิบห้าบ่
ถ่าย ลง YouTube
แสนสามสิบได้บ่ ได้ เออได้ได้
เอามาเบิดสิบพัน
<laughs> ปลาสีทอง หอยก็มี ปลาโตใหญ่อีหลีปลานั่นน่ะ ปลาตอง ค้าก็หลายลูกค้าก็หลาย ไข่มดก็มี
แตกเลยเด้อ
มื้อนี้คนปิดร้านหลายหลายมีแต่ดองกับดอง อ่า ลูกค้าพู้น ตื่นแล้ว อืม ยังนอนท่านั้นอยู่ <laughs> นอนคาเขียดนอน <laughs> สาวน้อยเกาหลีน้อย เบิ่งดูตัวหนังสืองามอยู่บ่
ที่ได้
ขี้ร้าย อ่านว่าแนวใดอ่านให้ฟังดูภาษาลาวน่ะ อ่านดูเบิ่ง สระหยังนี่นะ
สระเอง
อันนี้เด้
สระเอง
อันนี้เด้
แอง
อันนี้เด้
แอง
อันนี้เด้
อง โอ อง ออง เอิง เอิง
ออกเสียงดังๆแหน่บ่ได้ยิน
เอิง
อันนี้เด้
เอียง เอียง อวง อวง อวง
อิหยังคืออวงอวงคือกัน
อวงอ้าวมันโตคือกันแต่มันไปอันนี้
อันนี้เด้
เอียง
อืมใส่ตัวนี้คือกันบ่
คือกัน
อืม อ่านออกอยู่บ่นี่ อืม เก่งอะหลี
ตวงลักเงินแม่ ตวงลักเงินแม่บ่ อ้าว
ใส่ให้ให้อัน ให้ตให้ตาตุงตวงอ่านดูอ่านเป็นอยู่
อ่านกวางดูดิ
อ่านดู
แม่
กอไก่
เอาเงินไปซื้อฟีดบ่ ตัวเงินไปซื้อฟีดบ่
ให้ตวงอ่านดู อ่านเป็นอยู่บ่อ่านดู
กอไก่
กอไก่นิสัยเขาอ่านแนวหนึ่งเพิ่นอ่านกอไก่
สะกดได้ตัวบ่เป็นกอไก่สะกดงองู อ่านอ่านหาดิตวง อ่านเป็นสับ
แซ่บบ่
เอืองเอือง
ท่านได้กินซ้ำเอิ้นเลย
ขอขอเขียนก่อน ว่าไม่ ว่าไม่ไม่ขอเด็ด
สองไอ้น้อง
ถ้ากูไม่เข้าไปคอมึงก็บอก มึงกลางเลยบอกบอก
เรียนหนังสือ อุ๊ย ปาโต อย่าห้องดังเด้อกินแหละเด้อ
เอา
อืม คือเสียงดังแต่ผู้เดียวแท้
เอาดิสาว
หืม แซ่บบ่ เจ้าซื้อแนวใดเกาะ
อาดิสาว
เจ้าซื้อแนวใดเกาะ
สื่อตาตรงตัว
<laughs> ตาตุง ซื้อแนวใดสนะเว้าดู ฮะ
โต
โกง โตง
โต
ซื้อแนวใดเกาะ
โต
โตง
เอ้ยขึ้นมาก็ตรงนี้ต้องขึ้นมา
โตง บ่แม่น
ตรงตรง
บ่แม่นตาตุงตวงติ ซื้อโตง
สื่อจริงสื่อยังตัว
บ่แม่นตุยดุยติ
โต
<laughs> ซื้อตวง ซื้อโตง ไผก็อ้วนไปคนละทิศละทาง
<laughs>
ฮะเฮาบ่มีได้ลิ้นเตา เป็นหน่วยนะ เจ้าอย่าได้แบบอัน
หน่วยเดียวแล้วมึงหาเหมือนชั่วโมงกูทามกูบ่ทันหิวดอกนี่
เจ้าสิเอาบ่เฮาสิรูดให้เอาไหม